สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์ ตอนนี้นะคะ หลังตอนท้ายๆคลิปเนี่ย เราจะมีภาพบรรยากาศนะคะ ที่เป็นหน้าหนาวๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันหนาวแค่ไหน ก็คือที่เราอยู่เนี่ยก็คือ-10 -10 -15นะคะ วันนี้-8ค่อยยังชั่วหน่อย คืออากาศหนาวมากนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบคอมเมนต์ของคนที่เขียนมาหาเราใน Messenger เนาะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องก้มหัวให้กับคนไทยที่มาอยู่ก่อนเรา หรือคนไทยที่เขามาอยู่นานๆ และในเวลาที่เราทำงานเนี่ย ถ้าคนจะอยู่ได้อยู่เป็น จะต้องฟังคนนอร์เวย์จะต้องก้มหัวให้กับคนนอร์เวย์นะคะ อันนี้มันเหมือนกับแบบในหนังยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าทุกๆคนที่มีประสบการณ์ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย อาจจะมีเรื่องน้ำเน่าเหมือนในนิยายจริงๆก็ได้นะคะ เพราะว่านิยายบางเรื่องเนี่ยมันก็ทำมาจากเรื่องจริงนะก่อนอื่นเราต้องบอกก่อน เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะ ก็คือการที่เรามาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เราไม่ได้มาพึ่งพาอาศัยเพื่อนหรือคนไทยที่เขามาอยู่ก่อน เราก็ไม่เข้าใจว่าเราต้องไปก้มหัวให้เขาเรื่องอะไร หรือว่าเราต้องไปอยากเป็นเพื่อนกับเขาทั้งๆที่เขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรานะคะ คนที่เขามาอยู่ก่อนเนี่ย แน่นอนละเขามาอยู่ก่อน เขาต้องได้เรียนภาษาก่อนเรา เขาต้องได้ทำงานก่อนเรา เขาจะต้องเก็บเงินมาแล้วก่อนเรานะคะ เขาถึงมีอะไรที่มากกว่าเรา อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะ คนที่เขาทำงานก่อนเรา เขาก็ต้องเก่งกว่าเรา เหมือนเราทำมาแล้ว 20 ปี คนที่เขาเพิ่งมาทำเมื่อวานเนี่ย เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร มันจะไปเปรียบเทียบกันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ แล้วเริ่มต้นที่เรื่องของเราเนาะ เรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือมีลูกพี่ลูกน้องเราเนี่ยเขาเสิร์ฟให้เรามานะเขาทำเอกสารเดินเรื่องให้เรามาเพื่อที่จะให้เราทำงาน เพื่อที่จะช่วยเขาแบ่งเบาภาระเลี้ยงดูครอบครัวนะคะเขาจึงเอาเรามา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาเนี่ยนะพี่สาวเราเนี่ยเขาไม่ได้มาโอบอุ้มเราตลอดเวลาเขาก็ให้เราเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองเขาให้เราไปโรงเรียนเราก็ตั้งใจเรียนนะคะ เราอยากมีผัวเขาก็บอกอ่ะมึงอยากมีผัวกูพามึงมาแล้วมึงอยากได้แบบไหนมึงก็ไปหาเอาเพราะว่ากูไม่มีเวลากูต้องทำงานอ่ะเราอยากจะมีผัวอ่ะเรามาแล้วเราคิดว่าเราอยู่ได้เราอยากทำงานเราอยากมีผัวเราก็ไปหาผัวผัวมันหาที่ไหนผู้ชายมันอยู่ตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะคะเราได้ผัวมาเป็นของตัวเองปุ๊บเราก็มาทำงานทำความสะอาด แรกๆเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าวิธีการทำงานของประเทศนอร์เวย์เนี่ยคือเขาจะมีคนฝึกงาน เขาจะมีคนสอนงานนะคะ สมมุติว่าถ้ามีคนไทยหนึ่งคนเขามาอยู่ก่อนเรา 20 ปี แล้วเขามาเจอเราเขาไม่อยากสอนงานเราเขาไม่อยากฝึกงานเรา มันไม่ใช่ปัญหา เพราะมันไม่ใช่เมืองไทยนะจ๊ะหนู เราก็เดินไปหาคนที่เป็นเจ้าของงานนะคะ เราก็ไปถามเขาว่าต้องทำแบบไหนต้องทำความสะอาดยังไง เราอะมีปากเราก็ถาม เราจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ที่สำคัญเวลาแฟนให้เราไปโรงเรียนเนี่ย เราต้องขยันไปโรงเรียนนะคะ เราเนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยนะ สมมุติว่าเรามีเรียนช่วงเช้า เราก็ไปทำงานช่วงเย็นเราก็บอกเจ้าของงานเขาได้ว่าเราว่างช่วงเย็นเราก็ไปทำเราจะได้ฝึกทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ เราไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งคนไทยที่เขาอยู่นานๆและเขาไม่อยากสอนงานเรา นะมันไม่สอนงานเราเดี๋ยวมีที่อื่น ที่มันไม่รู้บ้างเราก็ไม่บอกมันบ้างเหมือนกัน ถึงอยู่นานก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งไปหมดทุกอย่างนะคะ เราไม่ต้องไปกราบการเขาไปขอร้องเขาเราไม่เคยทำเนาะถ้าเรารู้แล้วเฮ้ยเรามีสัญชาตญาณรู้แล้วว่าไอ้คนนี้มันไม่บอกงานเราไม่สอนงานเรา เราก็ไปหาถามหัวหน้างานก็ได้นะคะ ให้เขาฝึกให้เขาสอน เราพูดไม่เป็นเราก็พยายามทำไม้ทำมือเขาก็รู้เขาก็เข้าใจนะ ขอแค่เราขยันทำงาน ขอแค่เราอยากเป็นคนทำงาน แค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปกราบเขาเราไม่ต้องไปไหว้เขาเราไม่ต้องไปง้อเขาโทรศัพท์ไปหาเขาตรงนั้นมันทำยังไง ตรงนี้มันทำยังไง เราไม่เคยทำนะ เราไปกราบเขาทำไมเราไปไหว้เขาทำไมอะในเมื่อเรามาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเรามีผัวเป็นของตัวเอง และเรามีปากเรามีมือเท่ากับเขาเขาไม่อยากบอกเราเราก็ไม่สนเรา no สน no care นะคะ เราก็ไปถามคนอื่น คนไหนอยากเป็นเพื่อนกับเรา คนไหนอยากบอกงานเรา เวลาเรามีปัญหาหรือว่าเขามีปัญหามาเราก็ช่วยกันเราก็ตอบแทนกันเนาะอย่างไรกรณีของเราอย่างเงี้ย เรามาอยู่ก่อน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำโอ้โหอย่างก็ตัวเองวิเศษวิโสเราก็บอกเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็ทำงานด้วยกัน ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร คนเข้ามาใหม่เขาก็ไม่รู้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันต้องอาศัยเวลามันต้องฝึกฝน การที่เรามาบอกงานเพื่อนเนี่ย ก็คือเจ้าของงานเนี่ยเขาก็ให้เงินเรา เราทำแค่หน้าที่บอกเฉยๆว่าเออทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้เห็นจะต้องจะไปอะไรมากมาย ต้องไปยากมากมาย แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ มันอาจจะดราม่าไปสักหน่อยนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าสำหรับการที่ว่าถ้ามีคนไทยคนไหนมาทำร้ายร่างกายเรานะคะ อันนี้ต้องขอบอกนะว่าปริชาติเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสัมมาคารวะไปเสียหมด แต่ถ้ามีผู้หญิงไทยคนไหน มันบังอาจกล้ามมาตบหน้าเราหรือมาตบเฉียดหนังหัวเราหรือมาทำร้ายร่างกายเรา ถ้าอีคนนั้นมันไม่กระเด็นลงไปที่พื้นก็ไม่ต้องมาเรียกเราว่าอีปาริชาติ พฤติกรรมอย่างเงี้ยที่ประเทศนอร์เวย์ไม่มีใครกล้าทำและตั้งแต่เรามาอยู่นอร์เวย์เนี่ยไม่มีใครกล้ามาทำกับเรา ก็ลองมาทำกับเราสิถ้ามันไม่ไปกองอยู่ตรงพื้นก็ไม่ต้องมาเรียกเราคนเราเนี่ยมีมือมีตีนเท่ากันหมดนะคะที่นี่มันไม่มีมาเฟียไม่มีใครมากล้าทำอะไรเราแล้วคนไทยที่เขาอยู่นานๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าไอ้พฤติกรรมอย่างเงี้ยถ้าคุณทำปุ๊บเนี่ยคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีเพราะว่าคนนอร์เวย์เขาไม่นิยมคนที่ประทุษร้ายทำร้ายร่างกายมีอะไรเราต้องมาพูดมาคุยกันดีๆนะไม่ใช่มีอะไรแล้วเราไปตบตีกันในเหมือนที่เมืองไทยมันทำไม่ได้ที่ประเทศนอร์เวย์แล้วมันก็เป็นพฤติกรรมที่คนนอร์เวย์เขาไม่ทำกันไอ้เรื่องตบตีเนี่ยอาจจะมีค่ะแต่มันน้อยและตั้งแต่เรามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ ก็ไม่เคยมีใครกล้ามาทำอะไรเราไม่เคยมีใครกล้ามาตบตีเรานะ ก็ลองให้มาเถอะนะเราไม่ว่าเลยเราถนัดนะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่เมืองไทยนี่เราก็จัดการนะคะแต่ว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ได้นะเราจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวโกรธแค่ไหนแล้วต้องเก็บมันไว้แล้วต้องกดตัวเองไว้ไม่ใช่เราจะมาร้องโอ้โหโวยวายเหมือนอีบ้านะคะถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าเราทำนิสัยแบบนั้นแล้วเขาจะให้เราไปพบจิตแพทย์นะคะ เรามาอยู่ที่เมืองเนี้ยก็คือเราอยู่เมืองนี้ตลอดเรามาอยู่ที่นี่20 ปีเราอยู่เมืองนี้ตลอดก็จะมีคนไทยมาใหม่แล้วก็เข้าออกเข้าออกนะ ก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของเขาส่วนคนไทยที่มาใหม่เนี่ย คนไทยที่มาใหม่ถ้าเจอเราที่ร้านค้าหรืออะไรเนี่ยก็คือถ้าเขาไม่ได้หยุดทักเราอะไรเงี้ยเราก็โบกมือให้กันเราก็ทักทายกันนะมีคนไทยหลายคนที่เราไม่รู้จักนะคะอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวเขาอาจจะมาเล่นสกีเขาอาจจะมาเดินภูเขาหรือว่ามันเป็นทางผ่านเขาต้องผ่านทางนี้เขาก็มาจอดแวะดูนู่นดูนี่กินข้าวกินปลานะคะเราไม่เคย จะไปจอดคุยแต่ถ้าเกิดมีคนไทยคนนึงเข้ามาถามว่าขอโทษนะคะหนูเป็นคนไทยหรือเปล่าเราก็บอกเออใช่ค่ะพี่ปวดท้องพี่อยากเข้าห้องน้ำพี่ไม่รู้มันเข้าตรงไหนได้เราก็จะชี้บอกไปที่ร้านเรานะว่าที่ร้านเรานะไม่ต้องซื้ออาหารก็เข้าไปฉี่เข้าไปเยี่ยวได้นะคะเราเป็นคนไทยเหมือนกันเราก็พูดแต่ถ้าเขาถามแบบนี้เราก็ตอบเท่านี้นะคะเราไม่ว่าโอ้พี่คะผัวพี่ทำงานอะไรพี่มาที่นี่ได้ยังไงพี่นั่งรถอะไรมาแล้วพี่ทำงานอะไรพี่มีผัวมาแล้วกี่คนมีลูกไหมคะเราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปถามเขาขนาดนั้นในเมื่อเขาถามหาแค่ห้องน้ำเราก็ตอบแค่ห้องน้ำนะคะถ้าเขาถามเราว่า เมืองเราเนี่ยมีที่เที่ยวตรงไหนบ้างเราก็บอกเขาแค่นั้นนะคะน้องๆที่มันมาใหม่ๆเหมือนกันเหมือนมันเพิ่งมาอยู่เนี่ยเราไม่เคยไปวุ่นวายเป็นการส่วนตัวนะเขามาเนี่ยถ้าเกิดเขามีจะมาสั่งอาหารซื้ออาหารเนี่ยเขาก็มาสั่งมาซื้ออาหารเขาก็แวะมาคุยมาเที่ยวที่ร้านนะคะเราไม่เคย จะต้องวิ่งไปทำความรู้จักกับเขาไปรู้จักผัวเขาจะต้องไปบ้านเขาหรือต้องชวนเขามาบ้านเราเนี่ยปริชาติไม่เคยทำพูดง่ายๆว่าคนไทยที่มาใหม่เนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปข่มเขาว่าเฮ้ยกูอยู่ก่อนนะกูรู้หมดมึงจะต้องมาสู่ฮกกูนะอะไรเราก็ไม่เคยทำนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรามันไม่ใช่หน้าที่อะไรของเราเรามีงานเราก็ทำงานของเราไปเขาก็มีผัวมีสามีคอยดูแลเราไม่ต้องไปยุ่งนะคะยกเว้นแต่ว่าเขาถามเขาพูดเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดแล้วก็คุยตามมารยาทนะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบงการในชีวิตเขาไปสั่งสอนเขาอันนี้ปริชาติก็ไม่เคยทำเนาะทีนี้มาถึงเรื่องต่อไปเรื่องการที่เราอยู่ประเทศนอร์เวย์ให้ได้เราจะต้องยอมคนนอร์เวย์ทุกเรื่องอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแรกๆเนี่ยเราไม่เป็นงานมันก็เป็นธรรมดาเราต้องอาศัยถามเขาเราจะต้องรู้จักถามรู้จักพูดเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้งานมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราทำงานกับเจ้านายที่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อคนต่างชาตินะคะเพราะว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวที่ชอบดูแลคนต่างชาติและพ่อของเขาเนี่ยก็คือทำงาน เกี่ยวกับดูแลชุมชนช่วยเหลือชุมชนเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยทั้งครอบครัวเราก็ได้มาอยู่กับเขาเราก็ได้รับความเมตตากรุณาจากเขาแล้วเขาก็สอนงานเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ประคับประคองให้เราจนเราเก่งงานจนกระทั่งเขาทิ้งร้านไปและให้เราทำงานได้และเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปก้มหัวให้ใครนะคะเรามีอะไรเราก็พูดไปตามความจริงเราเป็นคนพูดตรงเวลาที่เราทำงานกับคนนอร์เวย์เราก็ไม่เคยกลัวใครนะไม่ใช่ไม่กลัวใครหมายถึงว่าอุ้ยเราจะไปต่อยหน้าเขาหรือไปด่าเขา เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำแต่ถ้าเขาใช้ให้เราทำมากเกินไปเราก็ต้องบอกมึงก็ต้องทำมั้งนะงานอะถ้ามึงไม่ทำงานมึงก็กลับบ้านไปนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบให้คนมาเห็นแก่ตัวกับเราและเราก็ไม่เห็นแก่ตัวกับใครงานมีอะไรเราก็แบ่งกันทำถ้าเขาทำเสียมารยาทกับเราเรายกตัวอย่างนะมีผู้หญิงนอร์เวย์คนหนึ่ง เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนแล้วเขาถูกเลี้ยงดูมายังไงแต่เราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้ลูกผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินมาจากไหนแต่การที่เราจะทำนิสัยต่ำทรามแบบนี้ก็คือคนนั้นจะต้องไม่ดีกับเราก่อน นะเราไม่จำเป็นจะต้องมาทำนิสัยต่ำทรามแบบนี้กับทุกๆคนนะเราไม่เคยทำแบบนั้นมีผู้หญิงนอร์เวย์อยู่คนหนึ่งเขาไม่พอใจกับคำพูดของเราเขาก็เลยปา ของใส่เรานะคะ เราก็มันมีผ้าคีริ้วเปียกๆนะคะผืนหนึ่งนะเราก็ปากลับไปเลย ปาไปโดนหน้านั่นแหละเราบอกว่าเธอทำนิสัยแบบนี้อีกเราคงได้เจอกันแน่เราคงต้องไฟกันอีกนานเพราะถ้าจะให้ฉันลาออกแล้วฉันไม่ลาออกหรอก เธอปามาฉันปากลับเธอด่ามาฉันด่ากลับเราเป็นคนพูดภาษาโนเวย์ไม่เก่งไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้รู้ถูกต้องทุกคำ แต่เราสามารถที่จะด่าคนได้เราสามารถที่จะโต้ตอบคนได้และเราสามารถที่จะไม่ให้ใครมาข่มหัวหรือกดหัวเราเราไม่ชอบเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนและเราไม่ชอบข่มคนที่มาทำงานทีหลังแล้วเราก็ไม่ชอบด้วยให้ใครมากดขี่ข่มเหงเราเราไม่ใช่ผู้หญิงที่ว่าโอ้ยมีอะไรจะวิ่งไปฟ้องผัววิ่งไปฟ้องผัวเราไม่ฟ้องนะคะ เราดีดีกับเราเราก็ดีด้วยถ้ามึงไม่อยากทำงานมึงก็ไปไกลๆขากูไม่ต้องมาเกะกะ และเราก็จะบอกกับเจ้าของร้านด้วยว่าเราไม่ทำงานกับคนขี้เกียจเราไม่ทำงานกับคนป่วยป่วยทั้งหัวสมองแล้วก็ป่วยทั้งกายทั้งใจเราไม่รับนะต้องไปหาคนที่พร้อมทำงานมาทำกับเราแต่ถ้าเกิดเขาจะให้คนนั้นทำงาน อยู่ที่ร้านก็คือเขาจะต้องร่วมงานกับผู้หญิงคนนั้นเองแต่ไม่ใช่เราเพราะเราไม่ทำงานกับคนแบบนี้นะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยตกใจมากนะที่เราทำกลับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เป็นอย่างนี้กับเด็กในร้านหรือกับคนอะไรเงี้ยเราจะพูดเล่นและเราก็จะ ทำงานตามหน้าที่ของเราเราไม่เคยที่จะมาเป็นแบบนี้ในที่ทำงานแต่เขากล้าทำกับเราเราก็ทำก่อนนะคะก็คือก็ได้คุยกันนะคะเราก็แล้วก็คุยกัน3คนมีเจ้าของร้านมีเราแล้วก็มีผู้หญิงคนนั้น เราก็เลยพูดไปตามความจริง ว่ากล้องมันก็เปิดดูได้นะเพราะว่ามีกล้องร้านเราเนี่ยมีกล้องทุกจุดเราบอกเอามาเปิดกล้องดูถ้าเกิดเธอทำแบบนี้กับฉันอีกรอบนึง เธอโดนแน่ ฉันไม่เอาเธอไว้แน่เราก็พูดกับเขาอย่างนี้เพราะว่าไอ้กิริยาแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นที่นิยมที่ประเทศนี้แต่เธอทำ เพราะเธอคิดว่าฉันอาจจะเป็นคนไทย แต่เธออย่าลืมนะ ว่าฉันก็มีมือฉันก็จะทำกลับ เขาบอกว่าเราปาไปโดนหน้าเขาเราบอกเราก็กะจะให้โดนหน้าเพราะว่าถ้าเกิดฉันไม่หลบมันก็โดนหน้าฉันเหมือนกันเราก็พูดกับเขาอย่างนี้นะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไวเราก็หลบได้นะแต่เขาอาจจะไม่คิดว่าเราจะกล้าทำเราก็ปาใส่โดนหน้าเขาพอดีนะจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ช่างเราก็ไม่สนใจนะก็ผู้หญิงคนนั้นก็ลาออกไปนะเพราะว่าเราบอกว่าเราบอกว่าถ้าเกิดทำอีกก็โดนแน่นะเราไฟเต็มที่เราไม่ได้กลัวนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะมันเป็นที่คน เราจะยอมคนหรือไม่ยอมคนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมารังแกเราและเราไม่จำเป็นจะต้องไปรังแกใครถึงเรามาอยู่ก่อนเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปก่างใส่คนที่เขาเพิ่งมาเมื่อวานเพราะว่าเขาไม่รู้งานเขาไม่ได้อยู่นานเหมือนเราถ้าเขาอยู่นานเท่าเราเขาก็เก่งเหมือนเรานะคะเราคิดอย่างนี้ตลอดและเราก็ไม่เคยทำนิสัยที่ว่าจะไปข่มเหงรังแกคนที่เขามาอยู่ทีหลังเราไม่ทำนิสัยแบบนั้นนะเราอยู่ที่นี่มานานเราก็ไม่เคยทำและเราก็ไม่เคยโดนใครรังแกเราไม่เคยโดนใครตบตีและเราไม่เคยที่ว่าเราจะต้องไปกราบไปง้อเขาอยากจะไปเป็นเพื่อนกับเขานะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปเป็นเพื่อนกับคนนู้นเอาวิ่งไปเป็นเพื่อนกับคนนี้เรามีงานเราก็ทำนะคะเรามีผัวเราก็อยู่กับผัวเรามีลูกเราก็อยู่กับลูกอยู่กับพี่กับน้องเรามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆนะคะแต่มันไม่ใช่ เกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเมืองที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆนะคะทีนี้นะเราจะสรุปให้ฟังเนาะ เราอะพูดถึงตัวเราเป็นหลักนะเพราะว่าเราก็อยู่นอร์เวย์เหมือนกันเราเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองก่อนที่เราจะพึ่งพาคนอื่นอะเราจะต้องพึ่งพาตัวเองก่อน เราไม่เป็นคนที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือตลอดเวลาแม้กระทั่งสามีของเราเอง ถ้าเป็นเรื่องงานเราจะจัดการด้วยตัวเองเราจะไม่เคยกลับบ้านมาแล้วเรามาฟ้องสามีว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเรามีปัญหาที่ทำงานเราจะคุยกับเพื่อนร่วมงานและเราก็จะคุยด้วยเหตุผลว่าเรามีเหตุผลอย่างนี้และเราก็ฟังเพื่อนด้วยว่าเพื่อนพูดอะไรกับเราบ้างเจ้าของร้านเขาพูดอะไรกับเราบ้างเราไม่ดีตรงไหนเราผิดตรงไหนเราก็ยอมรับผิดและเราก็ปรับปรุงในสิ่งที่เราทำไม่ดี เราเป็นคนแบบนั้นเราจะไม่ใช้วิธีว่าอ๋อไปด่ากันแล้วก็มาตบตีกันเพราะว่าเราจะทำงานอยู่ที่นี่ได้ไม่นานแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาโดยตลอดเราจะเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอย่างยกตัวอย่างเช่นเจ้าของร้านบอกไปชาติฉันจะส่งเธอไปเรียน อบรมการขายนะ ฉันออกเงินให้เธออ่ะเราก็ไปนะคะไปเรียนแล้วเราก็ได้ใบประกาศมาแล้วเวลา เจ้านายเราบอกไปชาติเดี๋ยวฉันจะให้เธอไปต่างประเทศกับฉันนะเพราะว่าฉันจะให้เธอไปดูว่า ร้านที่เราเป็นแฟรนไชส์อยู่เนี่ยเขาขายอะไรกันมั่งเขามีวิธีทำอะไรกันมั่งอ่ะเราก็ไปเพราะมันเป็นความรู้และเราก็จะได้เปิดโลกกว้างด้วยว่าเอ๊ะร้านของเรามันเป็นยังไงคนที่เขามีแฟรนไชส์อยู่ทางเหนือทางใต้ทางนู้นทางนี้เขาเป็นยังไงอ่ะเราก็ไปนะคะเขาบอกว่าให้เรามีฝึกอบรมเล็กๆตรงนู้นตรงนี้เราไปหมดทุกที่นะคะเราไม่ได้รู้จักใครแต่เราก็ไปเพราะว่าเจ้าของร้านเราก็ส่งไปมันได้เป็นเราได้เรียนรู้ภาษาเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันทำให้ชีวิตการทำงานของเรามันเจริญก้าวหน้าขึ้น เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องไปถามคนไทยถามคนนั้นคนนี้เราอะจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้นะคะด้วยตัวเองเราไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาอาศัยแฟนพึ่งพาอาศัยคนไทยที่มาอยู่นานแล้วอันนี้ไม่ใช่นิสัยของปริชาติที่จะเป็นคนแบบนั้นนะคะอ่ะเราก็ตอบคำถามนะคะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะที่เราต้องก้มหัวให้คนโน้นเราต้องก้มหัวให้คนนี้นะคะหัวของเรานะคะเราจะก้มหรือไม่ก้มมันอยู่ที่ตัวของเราเองนะ สุดท้ายนะคะเราต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เราไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศนอกร้านเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะว่าบรรยากาศนอกร้านเราที่เราทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ นู่นนะคะต้นคริสต์มาสนะเขาตั้งแล้วนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่เราชอบมากเลยเมื่อมีต้นคริสต์มาสมันจะต้องมีหิมะนะคะเพื่อนๆเห็นไหม หิมะตกนะคะ เจ้าของร้านเราเขาแต่งร้านนะคะเขาเก่งนะคะคนประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาเก่ง ตกแต่งร้านนะเห็นไหม บ้านเรานี่ก็แฟนเราตกแต่งนะเราไม่เก่งเรื่องพวกนี้นะคะ เห็นไหมคะขาวโพลนไปหมด ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นร้านเบเกอรี่นะคะ คนแก่คนเฒ่าเขาก็นั่งดื่มกาแฟกัน ลุงซันต้านะคะ <laughs> เดินในเมืองนะคะนี่ เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะมีงานกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเขาแต่งตัว นี่ นี่นะคะในเมืองเรานี่เขามีงานนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีการจุดเทียนนะคะ แล้วก็จุดไฟสำหรับต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะ กลางเมืองเลยปีนี้ต้นใหญ่มาก ปีนี้สวยมาก เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงคริสต์มาสเนี่ยแล้วมีหิมะแบบนี้มันช่างสวยงามนะคะทุกคน นี่นะคะเขากำลังเตรียมงานนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก 3-4 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วนะคะ เห็นไหม อุ้ยไม่หนาวกันบ้างเลย-10นะจ๊ะทุกคน